สวัสดีจ้าวันนี้ออกมานานะคะวันแรกนี่ออกมานากับคุณแม่เนาะพี่น้องจ้า เบิ่ง สิมาเกี่ยวเข่า ไปเกี่ยวเข่านำกันพี่น้องกะ เพิ่งมาถึงหน้าก็เลยมาเปิดคลิปอยู่หน้าเนาะจ้าเนาะ ไปเดี๋ยวเฮาไป นั่นก่อนจีขับรถก่อนเพราะว่าก็มาหอดหน้านั่นล่ะ ขับรถไปนำถ่ายคลิปไปนำบ่ถนัดจ้า <laughs> ต้นยางล่มพี่น้องพุ่นนะ มีแต่ต้นใหญ่ๆมันหักแล้วก็ตายแล้ว เสียดายเด้ ไป โอ้นกอีหยังขาวๆพุ่น บินอยู่พุ่น โอ้ขับโอ้ขับบ่ได้ขับบ่ได้ <laughs> ขับบ่ได้ปล่อยมือบ่ได้ <laughs> มาหอดหน้าแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นย่านเขาอันถือกฝนเพิ่นเอามาไว้ใต้เถียง ให้เข้าเจ้าเฮ็ดจีกะ แต่ว่าจีกะเกี่ยวคือกัน โอ้ต้นยางหน้าข่อยใหญ่เติบแล้วต้นพุ่นน่ะ1 2 3 4 5มี5ต้น <laughs> ซื้อมา30ต้นเหลืออยู่5ต้น สิได้กินเห็ดบ่น้อเนาะนี่2ต้นนี่ แล้วก็3ต้นนะ4ต้นนิดหน่อยหั่น5ต้น ถอดออกกุญแจออกแล้วบ่ เขาอู้ เขาห้องงามอยู่ ไป ลงเกี่ยวข้าว โอ้ต้นบักซีดาเริ่มใหญ่แล้วต้นนี้แม่ โอ้คือเก่งแต่ว่าเจ้าเกี่ยวข้าวแม่ ปาด
ตายไปแล้วชอบกินนั่น
หน้ามีอยู่1 2 3 4 5ไห้ หน้ามีอยู่สี่ธงหาธง ปาดแม่เกี่ยวข้าวเก่งแท้ เพิ่นเอาอันนั้นมาปิดไว้ยันฝนตกห้ำ
โอ้ยให้มันเกี่ยวยากมันหลาย เดี๋ยวบ่มีก็ได้
แล้วบ่ หญ้าก็เกี่ยวเอาโลด
หญ้าหลาย
หญ้าก็เกี่ยวโลด เหลือนี่หน่อยนึงนี่เนาะ แต่ว่าหญ้าหลายหลายนี่เหลือเครื่องเดียว เหลือเครื่องเดียวนึงเด้แต่ว่าหักมันหญ้าหลาย
หญ้าหลาย
เพิ่นมัดท่านได้แล้วตอนนี้เหลืออยู่
เดี๋ยว
เหลือไห้นี่กับไห้นี่ ถามัดอยู่ แม่เกี่ยวข้าว ออกมาหน้าเกี่ยวข้าวกับแม่ โอ้ยข่อยสิเกี่ยวเป็นบ่น้อบัดนี้มีแต่หญ้า
นั่นน่ะมันหญ้าเกี่ยว
บอกผู้มันเกี่ยวตรงไหนก่อนว่าตำตำ
ก็นี่แหล้วมันก็เกี่ยวกับเบิ่งในให้มันเกี่ยวเบิ่งฟอนเขามัน
เกี่ยวให้นี่บ่ <laughs>
มันหัดเกี่ยวเขาเนาะ
เออ
บ่เคยเฮ็ดเที่ย
ครั้งแรกเนาะดีแล้วครั้งแรกเกี่ยวได้ซ้ำนี่
บ่เคยเกี่ยวเขาจักเที่ยมันมาเกี่ยวมันก็จั่งซี้ล่ะ
เออ เขามีแต่หญ้า
มันช้านำหญ้าล่ะไร่นี่กว่าสิบ่แล้ว มันหญ้าหลาย
หญ้ามันหลาย เสียงผู้ใดตัดไม้เนาะเนาะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาจ้ะมื้อนี้ลมลม วันนี้ลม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 หนาว หนาวแล้วพี่น้อง เฮ็ดว่าวมาแล่นเนาะ สมัยตอนนั่งจีเป็นเด็กน้อยพ่อเฮ็ดว่าวให้แล่นอยู่นี่ล่ะ แปนแปนเด้บ่หกจังซี่เด้ไร่นาก็บ่ได้หกจังซี่ ไร่นาก็แปนแปนเนาะแม่เนาะ
มันมีป่ายางแต่กี้มันก็แปลน
ตะกี้มันบ่มีป่ายาง ต้องเกี่ยวเอาเทียละอัน เลือกเกี่ยวเอาเหยียบลงนะแม่จะเหยียบลง
เอาแหน่บ่เอาแหน่
เข่าเด้หั่นน่ะ
เอาแหน่บ่เอาแหน่อันใดเอาได้ก็ได้
ว้ายเกี่ยวเอาโลดเสียดายเข่า
อันใดเอาบ่ได้ก็ อันนั้นตัว
ระวังเกี่ยวถือเจ้าของเด้อล่ะ เป็นแต่เกี่ยวยาก
ให้มันเกี่ยวยาก
หญ้าหลาย
เอามาซ่อนนะ
<laughs> สูงก็มีอันเดียวสองอัน อ๋อ สิแล้วง่ายวะนี่ โอ้ครั้งแรก ครั้งแรกของปีนะคะนางจีมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกับแม่ หลานชายแห่งครั้งแรกอีหลีในชีวิตหันหลานชายเกี่ยวเป็น ไปเดี๋ยวเราลงไปเกี่ยวข้าวกันทุกคน
บ่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นก็มาเกี่ยวผู้เดียวก็ได้
ข้าวเห็นบ่มันย
ไปส่งซะเนาะ
ังบ่อันนี้ปานใด มื้ออื่นสิได้อันซื้อขนมซื้อหยังไปให้ครูลืม
เออ น่ะ
แวะเข้าไปหาครูเนาะมื้อนี้ อันสโนโรงเรียนสโนมีกีฬาสีลืมซื้ออัน ของขวัญซื้อรางวัลไปให้แจกเด็กน้อย กีฬาสีโรงเรียน มื้ออื่นจั่งค่อยเข้าไป มาเกี่ยวข้าวก็มีแต่หญ้า หญ้าเต็มอยู่ ลองมาเกี่ยวข้าวคักๆเบิ่ง สุดเกี่ยวข้าวก็เบิ่งเอาโลด โอ้หญ้าแทงตา หญ้าหลาย เกี่ยวไปก็จมไปได้นี่ ปวดหลังเหรอ เกี่ยวซ้ำนี่ก็ปวดหลังเหรอพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ มัดเข่าน้อยๆสั้นๆนึง แล้วหญ้าหลายก็เข่าได้บัดนี้ จักอันใดหญ้าจักอันใดเข่า ลมแต่ว่าหักฮ้อนเอา วิถีอีสานเฮ็ด นา คันบ่เฮ็ดก็บ่มีข้าวกิน ผู้ลางคนก็เฮ็ดพอได้กิน ผู้ลางคนก็เฮ็ดหลายจนได้ขาย
บ่แดดหั้งเหี่ยออก
บ่แดดแต่ว่าหักเหงื่อออก ฮ้อน มันเอาเนาะ อู้พุ่นน่ะลมมาแม่อู้เย็นเย็น ลมมาเย็นมากเลย เกี่ยวข้าวสองคนกับแม่บ่แล้วดอก หญ้ามันหลายกว่าข้าว เกี่ยวเอาหญ้านำเนาะแม่เนาะ
หญ้าแน่เขาแน่มันหญ้าหลาย
แม่นอยู่ มาเกี่ยวข้าวครั้งแรกของปีนี้ก็หญ้าเต็มเลยเนาะ โอ้ลมลม โอ้ทุกคน เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวจะเสร็จแล้วมีเหลืออยู่แค่นี้นี่ แค่นี้ เกี่ยวข้าวแล้วย้อนนางจีตัวนี่แม่ เฮ้ย จะเสร็จแล้วทุกคน แล้วข้าวมื้อนี้ เมื่อย <laughs> เมื่อยแฮง เห็นแม่เกี่ยวอยู่นะ แม่เกี่ยวมับมับมับปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยว สิแล้ว สิแล้วแล้วนี่เหลืออยู่แค่ย้อมเดียวนี่ เลี้ยงน้ำเด้อ มาเกี่ยวข้าวซอย
เลี้ยงน้ำจ่ายเอง
เลี้ยงน้ำจ่ายเอง <laughs> เลี้ยงน้ำจ่ายเองผู้ใดวะ ผู้ใดมาจากไสวะเนี่ย แม่ได้มาจากไส ตายแล้ว อยากกินน้ำต้องจ่ายเองตอนนี้แม่ เด้เสร็จแล้ว
เด้อมาเด้อเกี่ยวข้าวสิเลี้ยงน้ำจ่ายเองมาเด้อ
เออมาเด้อมาเด้อพุ่นเด้อเพิ่นเด้อสิเลี้ยงน้ำจ่ายเองพุ่นเด้อเพิ่น โอ้ย ใครอยู่มื้อนี้บ่แดดเนาะแม่เนาะลมเนาะ ก็เลยเกี่ยวข้าวได้แล้วแล้วแล้วไว ก็เลยสำบายลม พัดมาวีวีก็ร้อนแน่เย็นแน่พี่น้อง แต่ละบทบาท นี่ล่ะ
หันเห็นหญ้าหลายว่ามันสิบ่แล้วมื้อนี้
หญ้าเต็มอยู่ว่าแต่แรกๆบัดนี้นี่เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา แม่เกี่ยวอยู่ เหลืออยู่แค่นี้ล่ะนี่เหลืออยู่แค่นี้ ย้อมเดียวแค่นี้ล่ะนี่ เหลืออยู่แค่นี้ซ้ำนี่ล่ะ แม่เกี่ยว อยากกินน้ำอะไรบอกมาจ่ายเอง <laughs> อยากกินน้ำอีหยัง บอกมาแล้วก็สิเดี๋ยวจ่ายเองเด้อ มื้ออื่นก็สิได้ไป โรงเรียนสโนว์ต่อคันเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ได้บ่ต้องมาห่วงโอ้ยแม่แม่ตั๊กแตน นี่นี่แม่นบ่นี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 ่ นี่แม่ เนี่ย จับบ่ได้ นี่แม่ แม่นบ่นี่เดี๋ยว นี่นี่แม่มาซ่าๆนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่แม่นบ่สีน้ำตาลนี่ แม่นบ่ เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยแม่นบ่ เนี่ย
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนเหรอ
บ่แม่นแมงมัน
บ่แม่นแมงมัน
ตั๊กแตนอิหยัง
โอ้แมงมันเป็นโตจังใดกับสีน้ำตาลคือกันบ่แม่นบ่ มันเป็นสีน้ำตาลคือกันบ่แม่นบ่
โตคือตั๊กแตนโม่โอ้ตั๊กแตนงาวตั๊กแตน
จักแล้วหนูลืมแล้วว่ามันเป็นจังใดแมงมัน ตั๊กแตนแมงมัน
ตั๊กแตน
มันเป็นแบบไหนน้อ ข่อยก็นึกว่าแม่นอันแมงมันเนาะ มันบ่แม่นติมันเป็นตั๊กแตนติ
ตั๊กแตนเลี้ยงเขาเจ้าขายสอบละ100
ปาดแพงแท้
สอบอันนั้นแหม สอบถุงอันถุงผ้าเขียว
เออ แพง เลี้ยงซั่วสิได้เนาะแต่ว่าหากมันก็แพง มันบ่แม่นหยังดอกเลี้ยงซั่วสิใหญ่ได้ ซั่วสิได้ขายแล้วเพิ่นก็เขาเจ้าซื้ออันนั้นมันบ่ซื้อไข่มันบ่
ซื้อไข่มันมาบ่เอา
ซื้อไข่มาบ่เอาไข่มันก็แพงบ่แม่นบ่เขาเจ้าว่า
ไข่ก็แพง
เออ ไข่ก็แพง ไข่ตั๊กแตน แล้วแล้วเย้ เย้เย้เย้เสร็จแล้ว แล้วเหรอเด้อพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาแล้วเหรอเด้อนี่ แล้วย้อนนั่งจี มาเกี่ยวเขาอยู่บ้าน สิได้กินเขาไหม้แล้ว เสียอย่างเดียวเขามันบ่พอกัน เขามันบ่พอกันนั่นนี่เนาะ จะเกี่ยวเอาอัน ใดแน่วะนี่ เด้ แล้วตัว แล้วย้อนไผ ก็แล้วย้อนข่อย แล้วย้อนข่อย เขามันบ่พอกัน ว่างเขาก่อน วางข้าวก่อน แล้วอีหลีแล้วนี่ นั่นแล้วแล้วแม่ แล้วแล้วแม่ เดี๋ยวซ้ำนี่ โอ้ เกี่ยวเขาเป็นตะเครื่องตะเครื่องเนาะ เกี่ยวเขาว่าเป็น จักอันใดเขาจักอันใดเฟื่อง แล้วแล้วที่นั่นแล้วแต่ว่าเจ๊เดี๋ยวว่างก้อนเต็มมือแล้ว เดี๋ยวอีกอยู่ กำเดียว เอ้ย เดี๋ยวอีกกำเดียว เดี๋ยวแล้วแล้ว เย้ <laughs> เบิดแล้ว แล้วแล้ว
โอเค
หลังจากที่เฮา เกี่ยวข้าวแล้วแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาอันหดผัก สวนแม่ พุ่นผักแม่งามงาม พุ่น ผักกาดเพิ่น โอ้ยงามก็เด้อ
พ่อแปรแล้ว
เออ ผักกาดต้นถั่วเอ้ยต้นหอม
แล้วโรงเรียนสโนว์มาแปะ
เออเอาอะ
แล้วโรงเรียนสโนว์จังสิมาแปะ
อ๋อแล้วสโนโรงเรียนแล้วค่อยมาแปะ อันนี้ต้นดอกต้นไม้อันนี้ก็งามงามนี่ ใส่อันบักทั่วเจ้าเกิดแล้วมั้
ผมว่า
โอ้ปลูกบักแตงมาเบิ่งบักแตง เบิ่งบักแตงพี่น้องอู้ลม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบักแตง แม่เพิ่นปลูกบักแตง นี่ สิหันหาคนมาตัดหญ้า จ้างคนตัดหญ้า หญ้าขึ้นเต็มเลยหก โอ้พุ่นน่ะต้นกุหลาบ ต้นกุหลาบงามแท้พุ่นน่ะ กุหลาบสวย แตกกิ่งแตกยอด เบิ่งต้นบักแตงเนี่ย อาดปงแล้วต้นบักแตง อาดพุ่นน่ะ โอ้ บักแตงพุ่นน่ะปงงามแท้ ปาด พุ่นน่ะ เหลือแต่เป็น เฮ็ดเป็นบักแตงเครือบ่นี่ พุ่นน่ะ ปาดงามแท้วะ ปาดบักละมุด พี่น้อง น่ะ หมากละมุดดกดก ลูกใหญ่เฮายังนี่สิได้กินอีกแล้ว คุณน่ะ ป๊าด ดกคักดกเนี่ยสิได้กินอีกแล้ว คุณน่ะเต็มต้นเลยจนได้เอาไม้ค้ำ โอ้ดกคักคุณน่ะ เนาะ ได้กินอีกแล้วได้กินอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย